ละเวทนาสามเพื่อละอนุสัยสามพิขุทั้งหลายเวทนาสามเหล่านี้เวทนาสามเป็นอย่างไรคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาพิขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงละราคานุสัยในสุขเวทนาพึงละปฏิคานุสัยในทุกขเวทนาพึงละอวิชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนา เพราะเหตุที่พิกขุละราคานุสัยในสุขเวทนาละปฏิคานุสัยในทุกขเวทนาละอวิชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนาพิกขุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีราคานุสัยมีความเห็นชอบตัดตันหาได้เด็ดขาดเพิกถอนสังโยชน์ได้แล้วได้กระทําที่สุดแห่งทุกขแล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ